ก่อนหน้านี้ได้ทราบดราม่าไหมคะแบบว่ามีชาวเน็ตเข้ามาถามว่าแก้วทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเห็นถ่ายแต่ยูทูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ผมว่าอย่าอย่าเหมารวมคำว่าชาวเน็ตเลยดีกว่าอาจจะเป็นแค่บุคคลบุคคลหนึ่งที่เขาแบบเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะสื่อสารมาในเชิงว่าแบบทำให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราจริงๆเราก็ก็ตอบไปตามนั้นนะครับก็ตอบตอบเขาไปว่าแบบเออไม่ต้องเป็นห่วงเราอะไรเงี้ย
แล้วแล้วพี่แก้วเขาแบบมีความนอยมีความเครียดอะไรไหมคะเจอคอมเมนต์แบบ
ไม่เขาก็ไปตอบเลยเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างมันมันก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิต ต่างคนก็ต่างมีแนวทางของตัวเองกันอะไรเงี้ยผมผมเชื่อว่าคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ละคนมีเส้นเรื่องของตัวเองครับ แล้วเราก็เส้นเรื่องของตัวเองก็ก็จะแตกต่างกันไปทุกคนเลย
อย่างเขาบอกว่าในช่วงนี้ก็คือแก้วก็คือจะเน้นไลฟ์สไตล์ชีวิตแล้วก็ทำ YouTube อะไรอย่างงี้เป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ
เอ่อก็ เหมือนกับจริงๆ เรื่องทำ YouTube เนี่ยมามาทีหลังครับคือเราเลือกเราเลือกแบบ อยากจะใช้ชีวิตสไตล์นี้แล้วก็พอใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราลองถ่ายทอดมันออกมาดีไหมอะไรเงี้ยครับพอถ่ายทอดมาแล้ว feedback ดีก็เลยแก้วก็เลยทำอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อย่างคอมเมนต์ประมาณนี้เราเห็นบ่อยไหมคะตัวพี่โทเองโดน
ครั้งเดียวเลยครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีเลยครับ
มองว่าเขาแบบเขาเป็นห่วงเราหรือแบบยังไงไหมสำหรับ ชีวิตประจำวันการหารายดงรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาตรงๆไหมผมว่าเขาเป็นห่วงคือคือเขาก็เอาเอาเคสของตัวเองมามาแบบนำเสนอว่าแบบเออถ้าถ้าเกิดเป็นในลักษณะนี้อาจจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็เข้าใจแล้วคือ คือเราเราว่า มันมี positive negative กับทุกเรื่องแหละเราพยายาม take ทุกอย่าง positive หมดเพราะว่า ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองว่าแบบเฮ้ยเขาอะไรเลยอย่างเงี้ยครับเออแล้วเราก็ตอบตอบเข้าไปตรงๆตามตามที่เราเป็นกันจริงๆเลยครับ
ตอนตอบเรามีโกรธหรือมีนอยเลยไหมคะ
ไม่มีเลยไม่ไม่มีเลยเราตอบปกติมากแต่ว่าเราก็ไม่ไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับเออเรื่องใหญ่ปะ
ก็ใหญ่เขาเขา
จริงเหรอ ก็ ผมว่า อย่าไปมองแบบนั้นแล้วก็อย่าไปเหมารวมชาวเน็ตเราก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตเหมือนกันแต่แบบวิธีการสื่อสารหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ผมว่าก็มีหลายสไตล์ครับ
แบบ แบบนี้ต้องรับงานเพิ่มไหมคะเมื่อแบบชาวเน็ต
ให้แก้วให้แก้วมาทำงานทำเงินเยอะขึ้นหน่อยอะไรอย่างงี้
มาถามแบบนี้ เออ
ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาเลยซึ่งเอ่อ ก็ถ้าเกิดเขา อยากจะรับงานอยากจะทำอะไรก็คือก็เป็น เรียกว่าเป็นไอเดียเป็นไอเดียใครไอเดียมัน
แล้วที่ที่โทนี่กับพี่แก้วแบบเลือกรับงานน้อยลงนี่เป็นเพราะว่าเรารู้สึกแบบอิ่มตัวด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อเรา เรารู้สึกว่า ตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตคือแบบเรามีพื้นที่เราต้องปลูกอาหารกินเองต้องทำอาหารกินเองต้องพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมันมันใช้เวลาเยอะมากแล้วก็มัน มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะเรียนรู้แล้วก็พยายามทำมันให้สำเร็จอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยกลายเป็นว่ามัน มันไม่สอดคล้องกับการรับงานอย่างเช่นแบบทำซีรีส์ยาวๆอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยต้องตัดสินใจมันเป็นช่วงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ trans- transition นะครับคือแบบกำลังจะเปลี่ยนวิถีเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็เลย ก็มันเป็นไปตามธรรมชาติแหละว่าเออเราก็ต้องยอมปฏิเสธงานบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่าถ่ายรีวิวอะไรพวกเนี้ยเราก็ได้นะไม่ได้เออ
แสดงว่าตอนนี้แก้วก็ยังไม่ได้มีงานอะไรในวงการเข้ามาใช่ไหม
ถ้าเป็นงานแสดงงานแบบเอ่ออะไรพวกนี้แก้วแก้วเขาจะไม่ไม่ค่อยรับ
หรือว่าเลือกรับมากขึ้นหรือเปล่า
โห มันมันเอาจริงเรื่องโอกาสพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาเป็นฝ่ายที่จะแบบนึกออกไหมมานั่งเลือกมากเลยพวกเนี้ยเพียงแค่ว่าเราเรารู้สึกว่า เป้าหมายของเราตอนนี้คืออะไรเราอยากทำสิ่งนั้นให้สำเร็จก่อนแล้วก็เราไม่ได้ทิ้งหรอกเราว่ามันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรามานานแล้วเออการเป็นนักแสดงอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้า ถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้เราก็อยากจะขอโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ย
แฟนๆน่าจะแบบถามมากขึ้นไหมคะแบบเออเมื่อไหร่จะมีงานให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอย่างแก้วก็เห็นก่อนหน้านี้
นี่ไงติดตามใน TikTok ไอ จี เราก็เราก็มีถ่ายถ่ายทอดมันก็จริงๆเราก็มองว่ามันเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอีกเรื่องราวบทบาทหนึ่งที่ที่เรารับเล่นแต่ว่า เราก็ถ่ายทอดมันออกมาในในใน มุมมองของเราในใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่องทางของเราเองอะไรเงี้ยครับคือคือบทบาทเนี้ยมันก็จะ มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งอะอนาคตก็อาจจะมีอีกบทบาทมีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่า เราเราเชื่อว่าการ การดำเนินของเราอ่ะมัน มันก็มีทั้งจริงและไม่จริงรวมๆกันอะไรเงี้ยครับเออถ้าเกิดเรารู้สึกว่า วิธีการใช้ชีวิตของเรามันสนุกสนานณตอนนี้แล้วเราพร้อมที่จะถ่ายทอดมันออกมาก็ออกมาแฟนๆก็ได้ติดตามอะไรเงี้ยครับ งงปะเราพูดแล้วงงเองเหรอ
เก็ต
อ๋อโอเค <laughs> อะไรครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอถ่ายรูปนะคะ
แต่ว่าสุดแก้วก็ออกงานนี่
ใช่ใช่ครับ
เป็น
อ่ะพี่โทนี่ต้อง